วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานของเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งภา ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของชุมชนป่าภูถ้ำ ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น และชุมชนวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร และจังหวัดชัยภูมิ